ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงเที่ยงอัปเดตกับส้มเปรียนันท์ค่ะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะ ต้องแสดงความยินดีกับสาวสายป่านและน้ำตาลพิจักขณานะคะ หลังจากที่คว้ารางวัลหนังสั้นที่เมืองจีนค่ะ ปรบมือให้กับสองสาวดังๆเลยค่ะ น้ำตาลพิจักขณากับสาวสายป่านอภิญญานะคะ ที่ควงคู่กันไปรับรางวัล นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมและภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ จากหนังสั้นเรื่องโปสการ์ดนะคะ ที่งาน China ASEAN Short Film Contest ที่ประเทศจีนค่ะ ซึ่งผลงานเรื่องนี้ค่ะ เป็นผลงานปริญญานิพนธ์สาขาวิชาภาพยนตร์นะคะ แล้วก็วิดิทัศน์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ นำแสดงโดยณเดชน์ คูกิมิยะ และน้ำตาลพิจักขณา รับบทเป็นพระนางของเรื่อง ส่วนทางด้านสาวสายป่านของเรานะคะ ก็นั่งแท่นเป็นผู้กำกับนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะโปสการ์ดเนี่ยเป็นเรื่องราวความรักของเหนือและนาทีรวมไปถึงการนำเสนอเรื่องราวแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวและก็เป็นการสนับสนุนให้คนไทยหันมาเที่ยวจังหวัดน่านกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทีมงาน RSU WisdomTV ของเราค่ะ ก็ได้ไปเก็บภาพที่เมืองจีนนะคะ สดๆเนี่ยมาฝากกันด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของสาวสายป่านและน้ำตาลพิจักขณากันค่ะ
รู้สึกนะคะหลังจากได้รับรางวัลก็ ดีใจมากๆค่ะ คือรู้สึกเป็นเกียรติก่อนก่อนมาร่วมงานอยู่แล้วนะคะว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอหนังเราที่แบบหนังนักศึกษาของเราที่เราตั้งใจทำกัน แต่ว่าเวลาแล้วก็ production มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ก็ดีใจมากๆ ดีใจแทนเพื่อนๆทีมงานทุกคนดีใจแทนนักแสดงทั้งน้ำตาลณเดชน์นะคะ
อืม
ดีใจแทนอาจารย์ อาจารย์ว่าอาจารย์นุสรณ์นะคะที่อยู่เคียงข้างมาตลอดค่ะ แล้วก็ดีใจแทนพี่ๆน้องๆมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยกันทุกคนเลยค่ะ
ก็เช่นกันเลยค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกของตาลเลยนะคะที่ได้เล่นแล้วก็ได้รางวัลขนาดนี้ก็เป็นก้าวที่มาไกลมากๆต้องขอบคุณสายป่านมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสตรงนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะขอบคุณทีมงานนะคะขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์นะคะที่ให้โอกาสพวกเราค่ะ
โอ้ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าภาพยนตร์เรื่องโปสการ์ดนะคะเป็นภาพยนตร์ที่จัดทำขึ้นมาทั้งหมดมีสาม
ซึ่งสองสาวนะคะก็เป็นทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันของรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองค่ะ และ RSU WisdomTV ของเราก็เกาะติดสถานการณ์นะคะไปถ่ายที่เมืองจีนนะคะก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันสุดยอดจริงๆค่ะ